สวัสดีค่ะ KATHY Talk นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ช่วงค่ำของเยอรมันนะคะ ทุกคนวันนี้ talk นี้ค่ะ KATHY จะคุยเรื่องของน้องสุดา สุดา 38 ปีค่ะทุกคน สุดาบอกว่าพี่ หนูอยากจะเล่าเรื่องราวของหนูให้กับเพื่อนๆสายฝอ ได้เอาไปใช้เป็น เขาเรียกว่าจะเป็นวิธีคิด วิธีการที่เราจะใช้ชีวิตก็เป็นได้ คือน้องบอกว่าน้องอยู่กินกับแฟนฝรั่งทุกคน ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันหรอก อยู่กันมา 7 ปีแล้ว แล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนบ้านที่มีผัวฝรั่งเหมือนกัน บางบ้านก็อายุไล่เลี่ยกับหนูนะพี่ บางบ้านก็มีผัวฝรั่งเกษียณแก่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผัวแก่ น้องเนี่ยบอกว่าน้องอายุ 37 38 ส่วนผัวทุกคนอายุ 60 ปี 60 ปีพี่เขาก็ยังไม่แก่นะ เขายังคงทำหน้าที่ของผัวได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าหนูอยู่กับฝรั่งเนี่ย หนูไม่ได้มีความรู้สึกว่าหนูรักเขานะคะ แต่ว่าหนูก็ผูกพัน เพราะอยู่กันมา 7 ปีแล้ว ฝรั่งนะคะ คนนี้เป็นเพื่อนแนะนำให้ เขาดูแลหนูอย่างดีพี่ให้เงินหนูใช้นะคะ ให้เป็นรายสัปดาห์เป็นอาทิตย์นะคะ ทีนี้ก็ค่าใช้จ่ายในบ้านเขาก็ออกหมดเลย บ้านที่เราอยู่ก็เป็นบ้านของฝรั่งที่เช่าอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ทุกคนน้องบอกว่าน้องไม่ได้มีความรัก แต่ว่าผูกพัน เพราะเขาก็ support เขาดูแลเรื่องเงิน น้องไปแอบชอบฝรั่งที่เป็นเพื่อนบ้าน ที่เป็นผัวของเพื่อนบ้าน บ้านถัดกับน้องไปอีก2หลังนะทุกคน พี่หนูทำไงดีกับความรู้สึกนี้ เราเห็นกันทุกครั้ง เราจะ say hi hello กันทุกครั้งเลยนะคะ เมียเขาก็ทักทายหนู หนูก็ทักทายเขาเหมือนกัน แต่หนูน่ะ ชอบผัวเขานะพี่ หนูชอบเขามากเลย ท่าทางดีดีนะพี่ แล้วก็เป็นฝรั่งหนุ่มนะคะทุกคน น่าจะอายุแค่ประมาณ 50 กว่าปี หน้าตาดี สูงนะคะ หน้าตาดี แล้วก็น้องก็ชอบมาก ทุกวันเวลาน้องจะไปเซเว่นหรือว่าไปตลาดภูเก็ตนะคะทุกคน น้องจะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านหลังนี้แหละ แล้วก็จะเห็นฝรั่งคนนี้ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน บางทีก็เห็นเขาแบบดื่ม บางทีก็เห็นมีเพื่อนเขามาเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็เพื่อนเมียเขาเนี่ยก็น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับหนู บางทีก็เห็นเขานั่งคุยอยู่กับเมียเขานะคะ อะไรเงี้ย แต่เขามีลูกด้วยกันแล้วนะพี่ หนูเห็นเด็กอยู่ในบ้านลูกเขา ลูกสาวเขา แต่ว่าหนูชอบเขาพี่ เชื่อไหมเวลาหนูเห็นเขาหนูแทบจะหักห้ามใจไม่ได้ หนูอยากจะพูดกับเขา พูดภาษาอังกฤษได้ไงทุกคน อยากจะทักทาย ยิ้มให้นะคะ แล้วก็เห็นว่าเขาน่ะยิ้มตอบหนูทุกครั้งเลย พี่คิดว่าเขาสนใจหนูไหม เป็นอะไรที่เป็น talk ที่ยากมากๆเลยนะคะ พี่เคที่ไม่รู้จักกับฝรั่งคนนั้น หรือเพื่อนๆคิดอย่างไรคะ คือเคที่เนี่ยฟังจากเรื่องของน้องสุดา ฟังจากน้องเล่าพี่เคที่มา จะว่าฟังข้างเดียวก็ได้ นะคะ เวลาเราเจอใครทุกคนอย่างเราเจอฝรั่งเดินผ่านเนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านอย่างเงี้ย แล้วก็ Hi Hello มันก็น่าจะเป็นปกตินิสัยของต่างชาติของฝรั่ง หรือเปล่าคะ ที่เขาก็แบบเหมือนมีมารยาทนะทุกคน คือเขาก็แค่ just say hi แค่ทักทายอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ชอบเราก็ได้ ถ้าพูดแบบไม่เข้าข้างน้องสุดา เขาอาจจะไม่ได้ชอบเราก็ได้ และมีเหตุผลอะไรที่เขาต้องชอบเรา เพราะเขาเองก็มีเมีย มีลูก อยู่ในบ้านแล้วนะทุกคน เคที่พยายามหาเหตุผลว่าสมมุติว่ามีคนเดินผ่านหน้าบ้าน แล้วทักทายเคที่จริง ๆ ก็มีคนเดินผ่านวิ่งจ็อกกิ้งแล้วก็ขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน เขาก็จะทักทายกันตามภาษาคนเห็นกันอย่างนี้นะคะ Hi Hello อะไรอย่างเงี้ย นะคะ จริงๆ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชอบเรา ด้วยนะคะ ทุกคนไม่มีสิทธิ์คิด และไม่มีสิทธิ์จะมาชอบเรา เพราะอะไร เพราะเขามีเจ้าของและเขามีเมียมีลูก เขามีครอบครัวแล้ว น้องสุดาเองก็เหมือนกัน หยุดคิด หยุดนะคะ หยุด คือไอ้ความคิดของคนเนี่ยมันบังคับยากเหมือนกันนะทุกคน ถ้าเราคิดไปแล้ว เราจินตนาการไปแล้ว นะคะ เชื่อไหมคะทุกคน สุดา ถ้าสุดา ให้พี่พูด talk นี้ก็ฟังให้ดี เชื่อไหมคะว่าถ้าสมมติความคิดของเราเนี่ย มันเป็นนายนะทุกคนคำพูดกับความคิดเนี่ย คือความคิดของเราเตลิดเตลยไปถึงไหนแล้ว เวลาเราเห็นเขา น้องบอกว่าเวลาเห็นฝรั่งคนเนี้ยเขาอยู่กับเมียเขาหน้าบ้าน น้องจะรู้สึกแบบ หมั่นไส้ รู้สึกอิจฉา รู้สึกแบบไม่ได้แบบอิจฉาถึงขั้นแบบต้องทำต้องแบบอาด่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าน้องรู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกอิจฉา อุ้ยทำไมมีผัว หล่อจัง หน้าตาดีจัง รูปร่างดีอะไรเงี้ย หนูชอบบุคลิกท่าทางเขาพี่ ทั้งที่ยังไม่เคยคุยกันนะทุกคน เพราะสุดาบ้านอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ถัดไปอีกสองหลัง แต่สุดาเนี่ยจะสังเกตฝรั่งคนนี้ทุกครั้งที่ออกไปตลาด แล้วก็จะเห็นเขาบ่อยๆ บางครั้งไปเจอกันที่ห้างก็มี แต่ว่าเขาก็ไปกับเมียเขานะทุกคน นะคะ ซึ่งน้องก็จะมอง คือส่งซิก ส่งสายตา โปรย หวาน จะว่า ถ้าพี่เคที่พูดไป ก็จะเหมือนพี่เคที่ว่าน้องสุดาเนาะ นะคะน้องก็พูดว่าจะว่าหนูอ่อยเขาก็ได้นะพี่หนูทำแบบเจ้าชู้หนู flirt อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็รู้ว่าหนูอยู่สองบ้านอีกถัดไปแล้วหนูก็มีผัวแต่ว่าผัวหนูก็นะคะทุกคนก็แก่แต่แก่จะว่าแก่เขาก็ไม่แก่นะเขาก็ไม่ได้ฝรั่งแก่อย่างที่น้องก็บอกว่าเขาก็ยังทำหน้าที่ของผัวได้อย่างดีนะคะแต่ว่าคือน้องอยู่กับผัวฝรั่งของน้องเนี่ยไม่ได้อยู่เพราะความรัก อยู่เพราะว่าเขา support เรื่องเงิน อยู่เพราะผูกพันเขาช่วยเหลือนะคะเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่และก็ทั้งผัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ากับ ผัวของเพื่อนผัวของเพื่อนบ้านเนี่ยซึ่งเราเห็นเขาเราไม่รู้ด้วยซ้ำเขามาจากไหนเขาอะไรอย่างไรเขาอยู่กับเมียเขามากี่ปีเราจริงๆแล้วเราคิดชอบเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกทุกคน นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปแย่งเขามาและ เราแค่มองและเราแค่คิดชอบเราไม่ได้ไปแย่งไปนอนกับเขาหรือไปมีเซ็กมีเพศสัมพันธ์กับเขามันก็ไม่น่าผิดหรอกนะคะแต่ว่ามันอยู่กับใจเรานี่แหละ นะคะว่าเราบังคับใจและความรู้สึกของเราได้มากแค่ไหน เราคิดเตลิดเตเลยไปถึงไหนแล้ว นะคะซึ่งเราก็ไม่มีสิทธิ์คิดอะไรแบบนี้ด้วยนะแต่ว่าอย่างที่ว่าความคิดของเราเนี่ย มันยากต่อการบังคับมากเลยนะทุกคน นะคะบางทีเราบอกว่า ปากเราบอกว่าเราจะไม่คิดแต่เราคิดไปถึงไหนแล้วเวลาเห็นเขา นะคะด้วยท่าทางที่คือเราชอบสเปคของเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดไปถึงไหนต่อไหนจินตนาการนะคะทุกคน พี่เชื่อไหมคะ บางทีหนูเจอเขาที่ห้างเนี้ยนะคะมีครั้งสองครั้งหนูเจอเขาไปเดินคนเดียวไปดูเสื้อผ้าอย่างเงี้ยหนูอยากจะเข้าไปหาเขาแล้วก็ถามเขาเลยว่า คุยกับเขาน่ะ ว่ายังไงว่าทำไมมาคนเดียวล่ะคืออยากจะชวนเขาสนทนา คืออยากจะ flirt <laughs> อยากจะอ่อยเขาน่ะทุกคนหนูรู้สึกเหมือนจริงๆนะพี่หนูผิดไหม อย่างที่พี่บอกแหละค่ะหรือว่าเพื่อนๆคิดยังไงคะ แค่เราคิดเราจินตนาการไปเนี่ย มันก็อาจจะไม่ผิดไหมคะ เพราะเรายังไม่ได้ไปแย่งเข้ามาและเราเองยังไม่ได้ไปมีอะไรกับเขาแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรทำอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเราเองเราก็มีผัวแล้วไง เรามีเจ้าของ เรามีผัวแล้วเป็นตัวเป็นตนอยู่ที่บ้านเราน่ะ นะคะฉะนั้นก็อยู่กับเขาดูแลเอาใจใส่เขา ให้สมกับที่เขาไว้ใจดูแลเอาใจใส่เราแล้วก็ support เราช่วยเหลือเรา ให้สมกับที่เขาไว้ใจเรา นะคะน้องบอกว่าผัวฝรั่งรักน้องมาก รักดูแลเอาใจใส่หวงมาก เราก็ทำ นะคะทำตัวให้เขารักให้เขาหวงทำให้สมกับที่เขารักเขาหวง เขาห่วงใยเขาดูแลเราเพราะเขาเป็นคนเดียวที่ เขาเรียกว่า support เราให้เงินเรา ใช้จ่าย เราไม่ต้องทำงานอะไรเราก็มีเงินใช้ไม่ดีเหรอคะนะคะมีคน support มีเงินให้เงินใช้ อายุแค่30กว่าๆ37 38ยังไม่ถึง40ด้วยซ้ำ พี่คิดว่ามันก็สบายดีนะฉะนั้นเราเลิกและหยุดความคิดว่าจะนะคะบางทีความคิดเราเตลิดไปถึงขั้นว่าทำอย่างไงกูจะได้มันมากูจะไปแย่งเขาห้ามคิดแบบนั้นเด็ดขาดนะคะทุกคนนั่นมันเป็นผัวคนอื่นเขามันไม่ใช่ผัวเรา อย่าไปคิดอย่าไปแอบว่าจะไปแซบกับคนนั้นคนนี้ไม่เอามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะคะหยุดหยุดเลย นะคะเป็นไปได้เนี่ย หยุดตั้งแต่วันนี้เลยอย่าพยายามไปมองอย่าพยายามไปสืบเสาะ นู่นนี่นั่นเรื่องของเขาให้ปล่อยให้เขาอยู่มีความสุขไป พูดง่ายๆอ่ะทุกคนคิดที่ยกตัวอย่าง มีใครชอบบ้างคะ เราสมมุติว่าเรามีผัวอยู่แล้วเนี่ยสมมุติเคที่เนี่ย เราอยากให้ผัวเราไปทำแบบนั้นกับผู้หญิงคนอื่นไหมคะ เหมือนกับเรากำลังแอบมอง ผู้ชายหรือว่าผัวของเพื่อนบ้านเนี่ย เราอยากให้ผัวเราทำแบบนั้นไปแอบมองเมียชาวบ้านเขาไหมคะ เราก็ไม่ชอบใช่ไหม นะคะเราก็คงไม่อยากได้อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ ในทางกลับกันถ้าเมียเขารู้เขาก็คงไม่ชอบเหมือนกันว่าเราไปแอบมองผัวเขาแอบ มองอ่านกินนะคะทุกคนอย่างนี้ดีกว่า นะคะ อ่านกินนะมองโอ้ยมันดูดีจัง หน่วยก้านไม่เอานะคะไม่มีใครอยากให้ใครทำอะไรแบบนั้น กับคนของตัวเอง นะคะกับผัวกับเมียของตนเองนะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เพื่อนๆคิดอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เช่นเคย นะคะข้างล่าง ใต้คลิป ให้เคที่ได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์บ้างแล้วก็น้องสุดาคะพี่แนะนำให้เข้ามาอ่านคอมเมนต์หยุดพฤติกรรมแบบนี้ ขอร้องนะคะ <laughs> เขาไม่ใช่ของเราห้ามอ่อยเด็ดขาดขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมรับฟัง ทุก talk นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ talk ต่อๆไปของเคที่ด้วยนะคะจบแล้วสำหรับเรื่องของสุดา อ่านกินผัวเพื่อนบ้านค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ